ชวนชมรถสวยปีลึกเป็นรถแนวสะสมสายสะสมห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ SUV รุ่นแรกๆเลยครับ CR-V 2.0 ขับ 4 ปี 1997 นะครับ เป็นรถนำเข้าจาก JAPAN ทั้งคันเลยนะครับ สภาพสวยๆครับน็อตเดิมทั้งคันครับ ฝาไม่ถอดน็อตไม่แกะ ลองเช็คและชมดูได้ครับ สภาพสมบูรณ์อยู่ครบทุกจุดครับ อุปกรณ์ติดรถก็ครบครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ คันนี้สายสะสมห้ามพลาดนะครับ สวยเดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อ เจ้าของดูแลดีมากๆครับ 159,000 บาทนะครับ รถอยู่บางแคนะครับ ไปเจรจาต่อรองพูดคุยนะครับ เน้นให้ไปเช็คสภาพไปทดลองขับดูเลยครับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สวยไม่สวยชอบไม่ชอบพิจารณาครับน็อตไม่ถอดฝาไม่หมุน ของแท้เลยครับ ทั้งหน้าและท้ายเลยครับ เนียนๆครับ เนี่ยครับ เจ้าของดูแลดีแล้วรถก็ไม่มีชนหนักไม่มีประวัติชนเลยครับ สวยมากครับ สำหรับสายสะสมนะครับ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ มีสมาชิกถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับสำหรับตัว CR-V Gen ที่ 1 เนี่ย ว่าอยากได้สวยๆ สภาพดีๆ แบบไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเก็บทำคันนี้เรียกว่า 1 ใน100 เลยครับสำหรับรุ่นนี้ CR-V และเป็นตัวนำเข้าด้วยครับ ซึ่งสภาพงามได้ขนาดนี้เจ้าของต้องดูแลดีมากๆครับนี่ครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมเนียนๆนะครับ ระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag Air Auto นะครับ ถือว่าน่าสนใจอีกแล้วครับ ลองเช็คและชมตรวจสอบดูได้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็ไปเช็คไปดูรถทดลองขับนะครับ สวยมากครับสำหรับคนที่ชอบและกำลังหานะครับ ต้องรีบพิจารณาหน่อยครับ ไม่มีมาบ่อยๆครับ ถึงจะเป็น CR-V ก็เจอแค่ในเมืองไทยนะครับ สายสะสมถ้าได้เจอญี่ปุ่นนะครับ รับรองว่าชอบแน่นอน ลองเช็คลองชมดูก่อนนะครับ แบบนี้ถูกใจรีบตัดสินใจนะครับ 320,000 กิโลเมตรวิ่งไปโดยประมาณนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ รถเขาสวยครับ ดูบริเวณรอบนอกทั้งคันในนอก ก็เจ้าของดูแลถึงนี่ครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักสภาพเนียนๆเดิมๆเงี้ยครับสำหรับสายสะสมน่าจะถูกตาต้องใจนะครับ เรื่องราวการซ่อมบำรุงอะไหล่นี้ไม่ต้องกังวลเลยครับ มีเยอะมากๆ ท่านเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้เลยครับใน CR-V ขับนะครับเนี่ยนะครับ Airbag ABS นะครับ ระบบไฟฟ้า Air Auto ด้วยนะครับ ลองเช็คและพิจารณานะครับสำหรับผมชี้เป้า 159,000 บาท อยู่ที่บางแคนะครับ เป็นรถเทิร์นเต็นท์ขึ้นไปแล้วครับ ทีนี้สมาชิกชอบนะครับ ไปต่อรองเลยครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจ แต่สำหรับสายสะสมเนี่ย สายที่เล่น CR-V เนี่ยครับ คันนี้ต้องบอกว่าห้ามพลาดครับ ของดีไม่เจอบ่อยๆ แน่นอนนะครับ สภาพตีเป็น1ใน100ครับ นานๆจะได้เจอได้ชมครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้อย่าลืมเข้าไปศึกษาครับ ในแฟนเพจของ CR-V ขับครับ รับประกันว่าข้อมูลแน่นปึกครับ ผมเนี่ยชี้เป้าเพียงเท่านั้น เรื่องราวการความรู้มีน้อยครับ ชี้เป้าได้อย่างเดียวครับ ลองชมดูนะครับ ตัดสินใจดูก่อนนะครับ 159,000 บาทกับรถนำเข้า 2.0 ออโต้ขับ 4 นำเข้า JAPAN ครับผม ขอบพระคุณครับ ลองเช็คและคำนวณตัดสินใจดูครับ